รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บันไดสู่สวรรค์แห่งกาญจนบุรีมีช็อตเด็ดอะไรแชมป์จัดไป
โค้กไม่มีน้ำตาล สูตรใหม่ อร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม ลองยัง
ช็อตเด็ดกาญจนบุรี กาญจนบุรีมีอะไรดีๆเดี๋ยวแชมป์จัดไปครับแล้ววันนี้หนึ่งในช็อตเด็ดของประเทศไทย is ต้นไม้ใหญ่ต้นจามจุรียักษ์ซึ่งผมนี่อยากจะมานานมากนะครับพี่น้องต้นนี้มีอายุมากกว่า100 ปี คน10 คนสามารถโอบกอดมีความสูงมากกว่า20 เมตร ทุกช็อตเด็ดเป็นยังไงแชมป์จัดไป
มันใหญ่มาก มันใหญ่มาก
พี่น้องครับพูดถึงความสำคัญของต้นไม้เนี่ยประเทศไทยต้องหวังทะลุพันครับเพราะได้มีการวิจัยออกมาแล้วว่า ช่วงที่พิษควันเยอะไปหมดเนี่ยถ้าจะให้ดีจะต้องมีต้นไม้730 ต้น ต่อประชากร1คนคุณภาพชีวิตถึงจะพอรับได้ อ่ะและประเทศไทยเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับประเทศ ที่มีคุณภาพอากาศดีที่สุดคนมีความสุขที่สุดคุณภาพชีวิตดีที่สุดอินเดีย มีเพียง28ต้นต่อคน อังกฤษ47ต้นต่อคน ไชน่าหรือว่าจีน 102 ต้นต่อคน ประเทศไทยครับอยู่ที่ 124 ต้นต่อคน ส่วนอเมริกานี่อยู่ที่ 716 นะครับ ก็ล้วนต่ำกว่า 730 ที่คนหวังดีแนะว่าอยากจะให้ หายใจแบบฟินๆนี่ต้อง 730 เป็นอย่างต่ำไปดูออสเตรเลียครับ ประเทศที่ ถูกยกย่องว่าคุณภาพอากาศดีเป็นที่หนึ่งในโลกเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 3,266 ฟินแลนด์ชื่อก็ฟินแล้ว เขาบอกคนมีความสุขที่นี่ที่นี่ จะมีต้นไม้ 4,461 ต้นต่อคน 1 คน และ คุณภาพชีวิตอันดับหนึ่งนะครับ จากข้อมูล Our World in Data 2014 เนี่ยให้แคนาดาครับ ที่มีต้นไม้เกือบ 9,000 ต้นต่อคน 1 คน ดังนั้น 3 บทเรียนสำคัญที่เราอยากจะให้พี่น้องที่ชมได้รับก็คือ 1. Imagine if trees gave off Wi-Fi signals. We'd be planting so many trees and probably save the planet. Too bad. They only produce the oxygen we breathe. ลองจิ้นดูครับ ถ้าต้นไม้ส่งสัญญาณ Wi-Fi ได้ เราคงปลูกมันอย่างบ้าคลั่งแล้วโลกนี้คงสวยงาม สวยไป ไอ้ต้นไม้มันผลิตได้แค่อากาศบริสุทธิ์ที่เราหายใจ When the last tree has been cut, last fish caught, last river poisoned, then we will realize that one can't eat money. เมื่อต้นไม้ต้นสุดท้ายถูกตัด ปลาตัวสุดท้ายถูกจับ แม่น้ำสายสุดท้ายเต็มไปด้วยพิษ เราจะเข้าใจว่าคนหายใจหุ้นและกินเงินไม่ได้ และสุดท้ายครับ Who plants a tree plants a hope. ใครปลูก ธรรมชาติ คนนั้น ปลูกความหวัง พี่น้องครับมาร่วมกันจัดไปก่อนจะสายไปด้วยรักและห่วงใย